ขอขอบคุณเพจ Point Sender จำหน่ายบัตรและเติมเกมออนไลน์ PC ราคาสุดคุ้มที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ Point Sender เป็นร้านค้าที่รับเติมเกมออนไลน์ต่างๆให้กับเหล่าเกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็น Destiny ทู Sea of Thieves Rust Fortnite Hunt Showdown และเกมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ในส่วนของเกม Destiny 2 เนี่ย ต้องบอกว่า Pro Package ของทางร้านเนี่ย มันคุ้มกว่าการเติมกับ Official อีกนะ คุ้มเลยอ่ะ ค่าเงินเท่านี้แต่ว่าได้ Silver มามากกว่าเติมกับ Official นะครับ ส่วนเรื่องของการให้บริการเนี่ยพ่อค้าเนี่ยน่ารักมากเลยนะฮะ ให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยวงเล็บว่าถ้าเขาอยู่ standby นะ อาจมีหายตัววิบวิบวับบ้างนะฮะ เหมือน Hunter Void นะ แต่ว่าไม่เคยทิ้งลูกค้าแน่นอนครับ เขากลับมาเมื่อไหร่เขาก็ตอบทันทีนะฮะ ใครที่อยากรู้ขั้นตอนการเติม Silver ในราคาสุดคุ้มนะครับผม สามารถรับชมวิธีการเติมเกมออนไลน์จากร้าน Point Sender ได้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ไปกลับสู่เนื้อหาวิดีโอกัน คู สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันในคลิปของ Destiny 2 นะครับสำหรับวิธีเปิด quest ของ Exotic ที่มีชื่อว่า Divinity นะครับผมเป็นปืนช่อง สอง นะครับธาตุ Arc นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูก่อนว่า Divinity เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ Divinity นะครับเป็นปืนประเภท Trace Rifle นะครับผมโดยที่จะมี trait เนี่ยที่ชื่อว่า Penance นะครับคือเป้าหมายนะครับที่ตกอยู่ภายใต้เอฟเฟกของ Judgment นะครับนานพอนะฮะจะโดน damage burst อย่างรุนแรงนะครับผมแล้ว Judgment คืออะไรนะครับ Judgment ก็คือปืนเนี่ยครับพอยิงออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเส้นเลเซอร์เนาะพุ่งไปหาเป้าหมายนะครับถ้าเกิดว่าเราจี่นานพอนะครับมันจะมีวงเป็นเหมือนกับวงพลังงานนะครับขึ้นมานะครับแล้ว weak ศัตรูนะฮะคือวงนั้นนะมันจะช่วย weak ศัตรูเพื่อนๆเรานะฮะในตี้เนี่ยพอยิงเข้าไปในวงนั้นน่ะศัตรูที่โดนยิงเข้าไปในวงอ่ะจะโดน damage สีเหลืองหรือว่าเหมือนกับตอนที่เรายิงจุดตายของศัตรูเลยนะครับมันคือปืนที่เอาไว้ weak ศัตรูนั่นเองนะครับแล้วพอ weak ไปสักพักหนึ่งนะครับผมมันก็จะระเบิดออกนะตาม trait ตัวนี้ที่ชื่อว่า Penance นะครับซึ่งสรุปง่ายๆคือยิงจีปุ๊บวงขึ้นจีสักพักหนึ่งวงระเบิดนะครับก็จีใหม่นะครับซึ่งปืนเนี้ยจะสามารถ stun แชมเปี้ยนประเภท Overload ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นความสามารถคร่าวๆของ Divinity นะครับเป็นปืนที่เอาไว้ support เพื่อนได้ดีเลย เวลาที่เราจะลงพวก Raid นะครับหรือว่าไปลง dungeon อ่า end game late game นะฮะก็ดีเหมือนกันนะครับทีนี้ผมขอสรุปก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าการที่จะได้รับ Divinity เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนาะออกเป็น สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งคือเราจะต้องมี ดี แอล ซี Shadow Keep นะครับแล้วก็เล่นอ่า Campaign Quest ของ Shadow Keep ที่ชื่อว่า Back from the Dark ให้จบก่อนนะครับ สอง คือเราจะต้องไป Trigger Exotic Quest ก่อนครับผม และก็ สาม คือ Exotic Quest เนี้ยมันจะไปจบลงที่ Raid ที่ชื่อว่า Garden of Salvation นะครับอืมถ้าเกิดว่าผมจำชื่อ Raid ไม่ผิดเนาะง่ายๆคือพอเรา Trigger Quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปลง Raid ต่อเพื่อที่จะได้รับปืนนี้ด้วยนะครับสำหรับ Raid Garden of Salvation นะครับสามารถที่จะดูย้อนหลังได้จากช่องผมเองเนี่ยแหละเพราะผมเคย stream มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่จะไปดู Raid อันนั้นนะไว้ที่ใต้ description เพื่อดูเพิ่มเติมให้นะครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Exotic Quest เนี่ยมัน trigger ยังไงนะครับอ่ะตามขั้นตอนนี้เลยนะขั้นตอนแรกนะครับผมในการเปิด Quest ของ Divinity นะครับให้เราไปที่อ่า landing point ที่ชื่อว่า Sorrow's Harbor นะครับที่อยู่ที่ map Moon นะครับผมจากนั้นก็คือวิ่งตามเส้นทางที่ผมวิ่งมาเลยนะด้วย Sparrow หรือว่าด้วยมอไซค์ของเรานะครับพอเรามาถึงที่ Luna Battlegrounds นะครับให้เราออกซ้ายนะครับผมมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นเป็นทางเลาะไอ้ตามทางแดงๆไปฮะแล้วจะมีถ้ำอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับผมแล้วเข้าถ้ำไปเลยนะครับ พอเราเข้ามาถึงด้านในของถ้ำนะครับผมเราจะเห็นพวก Vex เขียวๆนะครับพวก Vex ตะไคร่นะพวก Harpy พวกกอบลินพวกเซนทอร์ไอไม่ใช่เซนทอร์เขาเรียกว่าอะไรพวก Minotaur อยู่ข้างในนะครับผมจัดการ Vex พวกนี้ให้หมดนะครับจะมาเป็น wave ๆเนาะพอฆ่ามันหมดประมาณ สามถึงสี่ wave นะครับผมจะมีเหมือนกับว่าเป็น Vex ตัวใหญ่ๆนะฮะเกิดขึ้นตรงแท่นตรงกลางกลมๆนะครับผม พอเราจัดการพวก Vex ตะไคร่หมดแล้วนะครับผมเนี่ยจะมีตัว Vex ตัวใหญ่เกิดขึ้นนะครับมันชื่อว่าอะไรนะ อ่านไม่ทันเหมือนกันอะไรเซน Centurion อะไรสักอย่างนะครับพอเราฆ่า Centurion ตายปุ๊บเนี่ย มันจะ drop บางอย่างนะครับสีทองทองเนาะให้เราเดินไปเก็บนะครับ เราก็จะได้ตัว Divine Fragmentation มานะครับผมซึ่งจะเป็น quest เปิดนะฮะของการทำ Exotic ปืน Divinity นะครับ จากนั้นนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็คือตัว quest หลักเนี่ยจะให้เราไปหา Vex Core เพื่อทำการวิจัยนะครับจำนวน สาม ที่ด้วยกันนะครับผมที่แรกนะครับจะอยู่ที่ Landing Zone ที่ชื่อว่า Artifacts Edge ที่ดาว Nexus นะครับผม หลังจากที่เรา spawn แล้วนะครับผมให้เราลงไปข้างล่างแล้วก็ขี่ Sparrow ของเราเนี่ยตามทางเลยนะครับ ขับมาตามทางนะครับผมจนถึงจุดที่ชื่อว่า The Orrery นะครับผมจากนั้นเนี่ยก็จะมี Vex เกิดนะครับผมแล้วก็จัดการ Vex ให้หมดนะครับหรืออาจจะไม่ต้องจัดการให้หมดก็ได้อะเพราะว่าจุดที่เราจะไป analyze ตัว Vex Core เนี่ยอยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับตามทางนี้เลยนะ กระโดดขึ้นมานะครับผม เนี่ยขึ้นหินตรงนั้นมานะฮะแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเข้ารูไปเลยนะครับแล้วก็จะมีไอ้เป็นเป็นเหมือนกับเป็นแสงแสงสีขาวๆนะให้เรากด สำรวจนะฮะจากนั้นก็จะมี Vex เกิดมาอีกชุดหนึ่งนะครับจากการ Vex พวกนี้ให้หมดปุ๊บอ่าเราก็จะทำการ analyze Vex Core ชิ้นแรก เสร็จนะครับ Vex Core ชิ้นที่สองนะครับผม คืออยู่ที่เดิมเลยนะฮะ อยู่ที่ Artifact Edge ที่ Nexus นะครับ ลงที่ Landing Zone อันเดิมเลย แต่ว่าหันหน้ากลับมานะครับผม ตอนแรกอะเราหัน เราหันหน้าตรงไปแล้วเราโดดลงไปใช่ไหมทีเนี้ยเราเปลี่ยนมานะฮะ หันมาจนเจอต้นที่เป็นต้นสีส้มๆนะฮะ กระโดดลงไปนะครับ แล้วก็ ขี่ Sparrow ไปตามทางที่ผมพาไปเลยนะครับ ขี่มาจนเจอกับสัญลักษณ์ของ Lost Sector นะฮะ เข้าไปใน Lost Sector นะ ซึ่ง Lost Sector เนี่ยมีชื่อว่า Ancient Hunt นะครับผม อยู่ที่ Nexus นั่นแหละ อย่างที่บอกคือแค่ลงไปคนละทางกับชิ้นแรกนะครับผม จากการเคลียร์ Vex ตรงนี้ให้หมดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นถ้ำทางด้านซ้ายมือนะฮะ ซึ่งเราจะยังไป analyze ตัว Vex Core อันนี้ไม่ได้ฮะ ต้องจัดการไอตัวไอตัวที่มีโล่เมื่อกี้ก่อนนะฮะ โล่หมุนๆน่ะ จากนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ วิ่งเข้าไปที่ Vex Core นะฮะทำการ analyze มันนะครับผม แล้วก็จัดการ Vex ที่มันสปอนใหม่ แล้วค่อยกลับไปกดที่ตัว Vex Core อีกครั้งหนึ่งนะเหมือนครั้งแรกเนาะ แล้วก็จะได้ Vex Core ชิ้นที่สองนะครับ Vex Core ชิ้นที่สามนะครับผมอยู่ที่ Nexus เหมือนเดิมเลย แล้วจะพูดทำไมวะให้มันซ้ำซ้อนซ้ำไปซ้ำมา คือทั้งสามชิ้นเนี่ยอยู่ที่ Nexus หมดเลยนะ แต่ว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ Landing Zone ที่ชื่อว่า The Cistern นะครับผม พอเรา Landing ปุ๊บเนี่ย ให้เราออกซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ จนเรามาเจอกับที่มันเป็นเหมือนกับทะเลสาบที่เป็นไอตัวไอตัวไอตัวน้ำเว็กซ์อะน้ำน้ำไฟฟ้าน้ำเว็กซ์แม่งพูดดูแย่เลยนะฮะ จากนั้นเนี่ยเลาะหอคอยมาเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีหอคอยอยู่ทางซ้ายมือเนาะเลาะหอคอยนั้นมาเรื่อยๆนะฮะ เราจะเจอกับเป็นเหมือนถ้ำอีกแล้วนะครับผมอยู่ทางขวามือนะครับ วิ่งตามทางเข้าถ้ำมาเรื่อยๆนะจนมาโผล่ที่ The Conflux นะครับผม จากนั้นเนี่ยตัว Vex Core จะอยู่ทางขวามือนะฮะเหมือนกับต้องขึ้นเป็นแบบแพลตฟอร์มสูงๆขึ้นไปนะฮะ เหมือนเดิมนะครับผมกด Analyze Vex Core นะฮะจะมี Vex เกิด spawn ขึ้นมานะครับผมจากการ Vex พวกนี้แล้วก็หันกลับไป Interact ที่ Vex Core อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเสร็จ step นี้นะครับผม หลังจากที่ Analyze Vex Core ครบทั้ง สาม ชิ้นนะครับผม step ต่อไปก็คือให้ทำการไป Decryption Core Repair นะฮะ คือเอาง่ายๆ คือมันให้ไปเก็บอะไหล่จากพวก Vex นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า Vex ธรรมดามันนับหรือเปล่านะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือให้เรากลับไปที่ที่เรา Trigger Quest ของ Divinity ที่แรกอะครับ ที่มีพวก Harpy พวก Goblin ไอ้พวก Vex ตะไคร่ครับ ไปฟาร์มตรงนั้นนะฮะ อันนั้นคือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เก็บจนครบน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นมั้งนะฮะ เออ ก็คือไปไปฆ่ามอนตรงนั้นอะวนลูปไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะครบนะครับผม พออ่า Vex ตัวใหญ่เกิดปุ๊บ ก็แค่จัดการมันนะฮะ แล้วก็เขาเรียกว่า ไปที่ landing zone นะฮะ ลงใหม่ แล้วก็ขี่ Sparrow ไปใหม่ ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง step quest นี้ก็จะเสร็จนะครับ หลังจากที่เราทำการซ่อมแซมตัว Decryption Vex Core เรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไปก็คือให้เราทำการไปเขาเรียกอะไร Empower Core อ่ะเหมือนกับว่าไปไปไปตีบวกไปไปไปเสริมพลังให้กับตัว Core นะครับ ซึ่งอันนี้ครับที่ผมบอกตอนต้นคลิปก็คือเราต้องมี ดี แอล ซี ของ Shadow Keep ด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ต่อไปก็คือเป็น Lectern of Enchantment นะครับ คือมันเป็นโต๊ะ Enchantment พิเศษของ ดี แอล ซี Shadow Keep นะฮะ แล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยมี ดี แอล ซี Shadow Keep แล้วนะครับ เราจะต้องเล่นแคมเปญของ Shadow Keep เนี่ยให้ผ่าน quest ที่มีชื่อว่า Back from the Dark ให้มันจบแล้วด้วยนะฮะ เราถึงจะสามารถที่จะใช้ตัวไอ้โต๊ะ Lectern of Enchantment ได้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า คือถ้าเกิดว่าเราเล่นแคมเปญไปเรื่อยๆฮะ คือถ้าเจอมอนก็ยิงไม่ใช่ว่าทำ speedrun ไปฮะ คือเจอมอนยิงเจอมอนนู่นนี่นั่น คือจัดการมอนระหว่างทางไปอะไอการที่เราจะ empower decryption core เนี่ย มันจะใช้ตัว Phantasmal Fragment นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะได้จากการฆ่าพวก Nightmare บน map Moon นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเล่นแคมเปญนะฮะ แล้วก็ยิงมอนไปเรื่อยๆ คิดว่าแป๊บเดียวก็ได้แล้ว มันใช้แค่ สามสิบ เองไง จากนั้นก็คือกดคลิกที่ตัว empower decryption core ได้เลยนะฮะ ก็จะได้ตัวชิ้นส่วนนี้มาอยู่ใน inventory ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำต่อไปคือเอาไอชิ้นส่วนนี้ไปลง raid ด้วยนะครับผม ซึ่งพอเราได้ key item ชิ้นสำคัญนะครับผมจาก Lectern of Enchantment มานะครับลำดับต่อไปก็คือการไปลง raid ที่มีชื่อว่า Garden of Salvation นะครับผม วิธีการเล่น raid นั้นนะฮะสามารถดูได้จาก stream ย้อนหลังที่ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description เลยนะครับ พอทำตามขั้นตอนทั้งหมดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ปืน Divinity มาครอบครองแล้วนั่นเองตบมือนะครับ ก็ขั้นตอนในการเปิด quest นะครับ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีในการ trigger quest นะครับ ทุกอย่างนะฮะก็คืออยู่ในคลิปหมดแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพจ Point Sender อีกครั้งนะครับสำหรับการเป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุน Bearaitaa ได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจไม่ใช่เพจ YouTube ของ Bearaitaa นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งเร็วๆนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย cool ก็สำหรับนะครับผมผู้ชมนะที่สนใจที่จะเติม Silver เกม Destiny ทู กับเพจ Point Sender นะครับ เราก็มาอธิบายกันเพิ่มเติมนะว่าเขามีระบบการเติมยังไงนะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยว่าทางเพจ Point Sender นะครับจะเติม Silver ให้เรานะครับผ่านบัญชีของ Xbox นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับใครที่เล่น Destiny ทู บน Steam หรือว่า Epic Store นะครับสามารถที่จะใช้บริการ Point Sender ได้เช่นกันนะครับ ส่วนใครที่เล่นบน Xbox อยู่แล้ว หรือว่าใช้บัญชีของ Microsoft อยู่แล้วเนี่ย รอฟังเนาะแล้วก็ทำตามเพื่อนๆที่เล่นบนแพลตฟอร์มอื่นได้เลยนะครับ เกม Destiny ทู นะครับผมอ่าหรือค่าย Bungie นะครับเขามีระบบที่เรียกว่า Cross Save อยู่นะครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะเล่นบน Steam เล่นบน Xbox หรือว่าอะไรอื่นๆเนี้ยเราสามารถที่จะไป Cross Save เพื่อที่จะให้ตัว ความคืบหน้าในเกมของเราเนี่ยมันแชร์ผ่านแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ แต่ว่า ดี แอล ซี ที่เราซื้อนะครับจะไม่ตามไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นบน Xbox อยู่แล้วก็คือเติมได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนใครที่เล่นบน Steam ถ้าส่วนตัวผมนะอ่ะเราซื่อสัตย์หน่อยแล้วกันนะ ผมไม่แนะนำให้ไปโหลดตัวแอปพลิเคชัน Xbox บน Microsoft มาเพื่อที่จะโหลด Destiny มาแล้วก็เล่นในนั้นนะครับ เพราะว่า ดี แอล ซี มันจะไม่ตามมา คุณต้องซื้อ ดี แอล ซี ใหม่หมดเลย ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะได้ตังค์มากนะฮะ ใครที่เล่นบน Steam นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผม วิธีก็คือให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บันจี้ ดอท เน็ต นะครับ slash เจ็ด slash en slash cross save นะแต่ผมจะแปะลิงก์เนี้ยไว้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าเสียงอู้อู้เข้ามาคือเสียงนกนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับผม กดคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับผม คุณก็จะไปโผล่ที่หน้าของการ cross save นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีของ Xbox นะครับผม ให้ไปที่ Google นะครับผมพิมพ์ว่า Xbox Account นะฮะ มันก็จะพามาที่หน้าให้ sign in นะครับผม ใครที่ไม่เคยมีบัญชีเลยกดที่ create a free account นะฮะ แล้วก็ทำการสมัคร account ของ Xbox ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กลับมาที่หน้าของ Cross Save ของ Bungie นะครับ กดที่ get started นะฮะ แล้วก็ select your platform นะครับผม อย่างผมเล่นบน Steam ใช่ไหมผมก็จะกดที่ Steam นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ยในส่วนของ Microsoft Account หรือว่า Xbox เนี่ย ถ้าใครที่ยังไม่เคย Cross Save มาก่อนเนี่ย มันจะขึ้นว่าให้เป็น Link Account อย่างนี้นะครับ ก็แค่กด Link Account นะครับผม แล้วก็ sign in ตัว Xbox Account ที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้เข้าไปนะครับผม รอให้มันตรวจสอบนิดหน่อยนะ อาจจะมีการถ่ายโอนพวก Save Progress กันนิดน้อยนะครับผม รอให้มันเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้ามันขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แสดงว่าเราเนี่ยได้ทำการ cross save เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะจะเป็นในส่วนของการใช้บริการนะครับผมร้าน Point Sender นะครับ วิธีก็คือไม่ยากเลยฮะ คือเข้าไปดูที่เพจของเขานะครับผม แล้วก็ไปดูโปรโมชั่นนะครับผมที่เป็น Silver ของเกม Destiny 2 นะครับว่าตอนนี้โปรไหนมันกำลังมานะครับผมตอนนี้โปรไหนมา Active อยู่นะครับ แล้วก็ดูว่าเราอยากได้แพ็กเกจไหนนะครับผมแล้วก็แจ้งไปทาง Inbox ของเพจ Facebook นะครับว่าเราสนใจแพ็กเกจนี้นะครับจะเติม Silver เท่านี้นะฮะพอแจ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ทำการโอนเงินนะครับผมแล้วก็แจ้งโอนให้กับแอดมินเพจนะครับจากนั้นนะครับผมต่อมานะครับผมซึ่งผมเข้าใจว่าอันเนี้ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยสบายใจ คือเราต้องให้ตัวบัญชี Microsoft นะครับผมพร้อม password กับทางแอดมินเพจ Facebook นะครับคือผมมั่นใจในระดับหนึ่งว่าความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนาระดับหนึ่งเพราะว่าพอหลังจากเสร็จกระบวนการเนี่ยทางแอดมินเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปเปลี่ยน password อีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะฮะพอเราให้ตัว Account และก็ password ของ Xbox เนี่ยกับทางแอดมินแล้วนะครับให้เราแจ้งว่าเราอยากจะได้สินค้าชิ้นไหนในเกม Destiny 2 นะครับผมแคปเป็นภาพนะฮะแล้วก็ส่งไปให้ทางแอดมินนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมีรายการที่ผมเคยเคยคุยกับแอดมินไว้นะฮะ แล้วเขาก็ไปไปซื้อมาให้ผมนะครับ ซึ่งถ้าเล่นบน Steam นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่น ผมขอใช้คำว่าแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่ Xbox แล้วกันเนาะ ถ้าเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นนะครับจะมีค่าบริการที่ให้แอดมินเนี่ยซื้อให้แค่ ห้าสิบ บาทนะครับผมซึ่งการคิดค่าบริการของการซื้อของให้เนี่ยเขาคิดเป็นรอบนะฮะสมมติว่าในการทำรายการครั้งนี้เราซื้อไป สามพันห้าร้อย Silver ฝากแอดมินซื้อของในเกมไป ห้า ชิ้นนะฮะก็แค่ราคา ห้าสิบ บาท เพราะว่าคิดว่าเป็นแค่รอบเดียวนะครับผมประมาณนี้นะฮะส่วนใครที่เล่น Xbox บอกอีกทีนึงก็แค่แจ้งว่าอยากให้ทางแอดมินเนี่ยเขาเติมให้เรากี่ Silver นะฮะโอนเงินให้เขานะฮะแจ้งโอนปุ๊บทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยบอก Xbox Account นะครับผมแล้วก็ Password ให้กับแอดมินนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าทำรายการเสร็จแล้วเนี่ยทางแอดมินเนี่ยจะทักมาบอกเราในแชท Facebook นะครับว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เขาไปเช็ค Silver ได้เลยนะครับส่วนแพลตฟอร์มอื่นนะครับผม Silver จะไม่สามารถที่จะ cross ข้ามแพลตฟอร์มได้แต่ของที่ซื้อแล้วจะสามารถแชร์ผ่านแพลตฟอร์มกันได้นะสมมติว่าผมไปซื้อ emote มาอันนึงนะฮะด้วย Xbox Account นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยทำการสั่งซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเข้าเกมด้วยบัญชีของ Steam ของที่ซื้อด้วยบัญชี Xbox เนี่ยมันก็จะ cross มาหาของ Steam นะครับประมาณนี้นะถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับผมสามารถที่จะสอบถามผมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าให้ดีที่สุดเลยเนี่ยขอคำปรึกษาจากทางแอดมินเพจ Point Sender จะตรงประเด็นตรงจุดมากกว่านะเพราะผมอาจจะคุยไม่รู้เรื่องนะนี่เป็นปกติของผมอยู่แล้วเนาะและที่สำคัญนะครับผมตอนนี้นะครับผมเคาะราคากับทาง Point Sender แล้วนะครับลูกค้าของ Bearaitaa นะฮะที่ดูคลิปนี้แล้วนะแล้วไปเติม Silver กับ Point Sender นะครับผมแอดมินบอกว่าได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีขอแค่แจ้งว่ามาจากเพจ Bearaitaa นะครับผม Active ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้านะจ๊ะถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับอยากลองใช้บริการรีบไปนะฮะมีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมขอบคุณเพจ Point Sender อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่สนใจก็ไปลองใช้บริการ Point Sender ได้นะจ๊ะบาย